วันนี้เรามาเปลี่ยนไส้กรองน้ำ esping กัน เครื่องกรองน้ำ esping จะมีอายุการใช้งานคือ ห้าพัน ลิตร หรือว่า หนึ่ง ปี อยู่ที่ว่าจะอะไรจะถึงก่อนกัน แล้วก็จะมีเตือนขึ้นว่าให้เราเปลี่ยนไส้กรอง หรือ ถ้าเกิดเราเปิดน้ำเนี่ยก็จะมีเสียง ดัง เพื่อเสียงเตือนเตือนเพื่อว่าเออถึงได้เวลาเปลี่ยนไส้กรองแล้ว อย่างแรกเลยเราก็ต้องมาถอดปลั๊ก ของเครื่องกรองน้ำออกก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ปิดก๊อกน้ำให้สนิทนะครับ แล้วก็เลื่อน ก๊อกไปที่ตำแหน่งของน้ำกรองเพื่อถ่ายน้ำออกจากตัวเครื่องให้หมดก่อน อ่า ต่อจากนั้นก็ถอดฝาครอบเครื่อง แล้วก็ถอดวงจรไฟฟ้า ลืมดึงปลั๊กออกด้วย อืมเราก็จะนำอุปกรณ์สายท่อนำน้ำออกมา นำไป เอากับแป้น ถอดท่อเสร็จแล้วก็คลายเกลียวตัวล็อก แล้วก็ยกที่จับ โอ้โห สุดๆอะ โอเค ทิ้งนะจ๊ะ สุดจริงอ่ะ จริง ถอดไส้กรองเสร็จแล้วเราก็จะมาดูที่ ในนี้ ก็เทน้ำที่ค้างอยู่ออก ถ้าสกปรกหน่อยเราก็ ถอยไส้กรองตัวใหม่มาเรามาดูกันว่าในกล่องของไส้กรอง มีอะไรบ้าง ล็อกท่อนำน้ำ ไส้กรอง แรมไส้กรองใหม่ ใส่กลับไปที่แป้นยึดเหมือนเดิม อ่ะเสร็จแล้วก็เปิดก๊อก บิดก๊อกไปที่จุดกรองน้ำแล้วก็เปิดน้ำ น้ำตรงนี้ก็จะดำๆออกเป็นสีดำๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นคาร์บอนที่อยู่ข้างในภายในเครื่องนะครับให้มันระบายล้างคาร์บอนออกให้หมด ปล่อยให้ระบายประมาณสักห้านาที ครบเวลาครบกำหนดแล้วเห็นน้ำว่าน้ำใสน้ำปกติแล้วแล้วก็ปิด ก๊อก แล้วก็ ใส่ฝาครอบ อย่าลืมเสียบปลั๊กนะ <laughs> ฝาครอบเสร็จ แล้วเสียบปลั๊กใช้งานครับ โอเค เสร็จแล้วเครื่องกรองน้ำ esping ของเราก็ใช้งานได้ตามปกติพอเปิดน้ำ บิดไปที่น้ำกรอง เครื่องก็จะไม่มีสัญญาณเตือนแล้วก็พร้อมใช้งานได้ตามปกติครับผม โอเค ขอบคุณมากสำหรับการรับชมวันนี้ เราทีนี้เราก็จะมีน้ำใสสะอาด น้ำสะอาดไปสำหรับให้ลูกค้าได้ใช้ลูกค้าของ Sohair เราก็ใช้เครื่องกรองน้ำ esping ในการไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอบสปานาโน การทำทรีทเมนต์หรือว่าพร้อมสำหรับให้ลูกค้า ถ้าเกิดสมมติลูกค้าต้องการที่จะดื่มน้ำจาก esping น้ำกรองคุณภาพสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก ขอบคุณมากครับ